ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับ อาร์ อาร์ .ซามูไร คนนี้นะวันนี้ผมก็จะมาแจก mod เสริมให้ทุกท่านได้เอาไปใช้กันนะครับซึ่งก็มีอัปเดตมาเยอะมากเลยนะครับมาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะดูนะว่ามันอัปเดตมาวันไหนนะครับเออ มีนานครับสิบห้ามีนาก็ไม่นานนี่เองนะครับผมมีน้องคนหนึ่งเขาบอกผมนะครับว่า mod มันมี mod อัปเดตมาแล้วผมก็โอเคเข้ามาดูแล้วก็จริงด้วยนะครับ บางอันนะเป็นอันเดิมแหละแต่ว่ามันอัปเดตมานะครับแต่บางอันก็เป็น mod ใหม่อย่างอันนี้นะอันเนี้ยผมไม่เคยเห็นนะครับ ซึ่งก็ตัวที่ใช้ได้ก็มีตัวนี้นะครับมีเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ห้าตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับมันเป็นของอีก mod หนึ่งเนาะ โอเค อันนี้ก็รู้สึกว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ด้วยนะถ้าใครจะใช้ก็ได้นะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบว่าให้ทหารทุกคนเนี่ยมีธงเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบธงเยอะก็ไม่เป็นไรนะ แต่ใครชอบก็โหลดโหลดมาใช้ได้นะครับแต่ผมโหลดด้วยเนี่ยก็โหลดปกติเลยนะครับ โหลดมาตั้งห้าตัวเลยนะครับผม ขนาดไม่เยอะนะครับเออแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นี่นะครับโหลดให้เรียบร้อย อ่าผมโหลดไปแล้วนะครับไม่ต้องโหลดแล้วแหละ นี่นะครับข้ามตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ตรงนี้แล้วก็มีอันนี้ครับแล้วก็อีกห้าอันตรงนี้โหลดมาใช้ได้นะครับท่านผู้ชม โอเค มาเดี๋ยวเราไปดูวิธีลงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าแต่ละ mod เนี่ยมันมีดีอะไรยังไงนะครับ โอเคไปไปดูกันเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็เป็น mod ที่ผมโหลดมานะครับก็คืออันนี้ใช่ไหมแล้วผมก็แนะนำให้ทุกท่านนะครับถ้าโหลด mod มาเยอะๆเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนชื่อนะครับ ให้เราแบบเข้าใจว่า mod เนี้ยมันเป็น mod อะไรนะครับ อ่าสมมติอันนี้ผมโหลดมาเป็น mod ที่ชาวบ้าน ถือธงกันใช่ไหมธงที่ธงที่หลังเยอะๆนะครับแล้วก็เขียนไป mod ธงอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อให้เราจำได้นะครับ โอเคสมมติว่าเรานี่นะครับเราต้องโหลด mod เยอะเลยนะครับ เราต้องตั้งชื่อ mod ด้วยนะครับเพราะตอนโหลดเนี่ยมันจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เราอาจจะไม่เข้าใจไงแล้วเดี๋ยวตอนลงเนี่ยมันจะมั่วนะครับเพราะบาง mod ชื่อเหมือนกันก็มีนะ เพราะฉะนั้นเราควรตั้งชื่อให้นะครับ สมสมมติบทนี้อ่ะปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงอะไรทุกอย่างเนี่ยเราก็ตั้งชื่อเขานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปไล่ลงทีละ mod เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ท่านผู้ชมจะเอา mod พวกนี้ไปลงใน mod gokujo ตัวหลักของเรานะครับ อย่างแรกเลยคือท่านผู้ชมต้องลง mod gokujo ก่อนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปที่ผมแจก mod gokujo ไว้ให้นะครับ ลงให้เรียบร้อยเลยนะครับผมเอาไปลงให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นก็ค่อยมาโหลด mod เสริมพวกนี้ไปลงนะครับ โอเค นี่ครับผมก็ได้ตั้งชื่ออ่า mod เสริมพวกนี้แล้วนะครับ อย่าง mod ล่าสุดผมก็ตั้งว่าล่าสุดเนาะ อย่างเจ้า mod นี้ก็คือ mod เสียงนะครับ เป็นเสียงซามูไร โอเคอ่ะผมให้ดูดีกว่าเดี๋ยวจะงงนะเพราะมันเยอะนะครับ นี่นะครับเป็นเสียงของนักรบซามูไรนะครับ เหมือน mod นี้ก็เป็น mod ท่าทางนะครับ นี่ก็เป็น mod น่าจะเป็นแบบปรับสมดุลต่างๆครับนี่ ปรับปรุงสถิติและอาวุธกองทหารให้เป็นกลางนะครับ ก็คือปรับสมดุลแล้วนะ ส่วนอันนี้เป็น unit นะก็น่าจะเพิ่ม unit นะครับเออน่าจะเพิ่ม unit ขุนนาง เอ ไอ ใช้ได้เหมือนกันโอเคนะครับ ส่วนอันนี้ก็น่าจะอ่าน่าจะเพิ่ม unit เหมือนกันนะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะพวกอาวุธอะไรพวกนี้หรือเปล่า คือถึงเราจะใช้แปลไทยแต่มันก็ไม่ได้แปลเป๊ะๆไง โอเคนะครับ ก็ โหลดมาให้หมดแล้วท่านผู้ชม โหลดมาให้ครบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปไล่ลงทีละ mod กันเลยดีกว่า โอเคนะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้แตกไฟล์เรียบร้อยทุก mod เลยนะครับ แล้วก็ให้ท่านตั้งชื่อ mod ด้วยนะครับ อย่าง mod นี้ mod ล่าสุดก็ mod นี้นะครับ โอ้ผมไม่ได้เปิดแท็บทิ้งไว้ด้วย ก็คือ mod ล่าสุดนะครับ เออ mod ท่าทางนี่ก็คือท่าทางนะครับ ตอนแรกมามันจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้ตั้งชื่อเพื่อความไม่สับสนเนาะ อ่ามัน mod นี้เป็น mod เสียงซามูไรนะครับ เราก็ตั้งเสียง mod เสียงก็ได้ นี่นะครับ ใส่ชื่อให้มันนะครับ เพื่อความไม่งุนงงนั่นเองนะ เดี๋ยวเราเริ่มไล่ลงทีละ mod เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ทุกท่านไปหา mod ที่เราเอาลงไว้ในเกมนะครับ เป็น mod gokujo ของเรานั่นเองนะครับผม ไปหากันเลย ซึ่งถ้าใครหาไม่เป็นก็ทำตามผมเลยนะครับ อย่างแรกให้เราเข้าไปที่เจ้า Steam นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็หาเกมของเรานะครับผม จากนั้นคลิกขวานะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์นะครับ ไปตรงจัดการตรงนี้นะครับผม แล้วก็เปิดหาไฟล์ไปในเครื่องนะครับ นี่ครับ เขาก็จะขึ้น หน้าตัวเกมมาให้เราแล้วนะครับ เข้าไปที่ mod ก็จะเจอ mod ของเรานะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้โหลด mod เก็กโกคุโจไว้เนี่ย ก็ให้ไปโหลดก่อนครับ ผมจะทิ้งลิงก์ YouTube ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เป็น mod gokujo ตัวหลักนะ ซึ่งไอ้พวกที่เราจะลงมันก็คือ mod เสริมนะครับ ก็คือต้องไปลงตัวนั้นให้เรียบร้อยก่อนนะเนาะ ถ้าลงเรียบร้อยครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมได้ไปทำการลง mod มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะ พอดีลืมลงไว้นะครับ ผมทำมันเสียไว้แล้วก็ลืมลงใหม่ โอเคนะครับ mod นี้ต้องผ่านการลง mod เสริมแล้วก็แปลไทยมาแล้วด้วยนะครับผม ลงให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมกันสำหรับคนที่เพิ่งจะลงใหม่เนาะ แล้วเราก็เข้าไปหา mod เสริมของเราเลยนะครับ แล้วก็ข้อที่ควรรู้เลยนะครับ ก็คือเจ้า mod ตัวล่าสุดเนี่ย เราต้องลงท้ายสุดนะครับ โอเค ผมขออนุญาตแตกไฟล์ก่อน โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มลงกันเลยนะครับ mod แรกก็ให้ลง mod พวกท่าทางไปก่อนก็ได้นะครับ ท่าทางลงได้ เป็น mod ที่น่าจะไม่มีปัญหาเลยนะครับท่าทาง แล้วก็มีอัปเดตด้วยนะครับสำหรับ mod ท่าทางเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่าจะมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็คลิกขวาวางไปเลยนะครับคลิกขวาตรงที่โล่งๆอย่างนี้นะแล้วก็วางไปเลยนะครับผม แทนที่ไปเลยนะครับกดทับไปเลยเนาะไม่ต้องไปกลัวมันเสียนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อ่าแล้วก็ mod เสียงแล้วกันนะครับ โอเคพวกนี้ก็ย้ายไปเลยนะครับ ย้ายไปให้หมด อันนี้เอาไว้หลังหลังสุดนะครับเออเอาไว้หลังสุดอันนี้ผมบอก พวกนี้นะครับย้ายไปเรื่อยๆ อ่ะสุดท้ายก็คือ mod นี้นะครับล่าสุด เนี่ย mod ที่อยู่บนสุดนะครับ โอเคอันนี้ไม่ต้องเอาไปนะครับ มันจะเกะกะเปล่าๆตัดแล้วก็วางเลยนะครับท่านผู้ชมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองเข้าเกมดูเลยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมเข้าแล้วเด้งออกหรือว่ามีปัญหาแสดงว่า มัน อาจจะลงผิดนะครับอาจจะลงพลาดไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้อยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวลองมาดูอะไรใหม่ๆบ้างครับอย่างแรกผมจะดูพวกท่าทางก่อนนะครับว่ามีอะไรใหม่หรือเปล่าเนาะ โอ้อยากรู้นะครับอย่างแรกเลยคือการเดินนะ มันก็เหมือนเดิมนะถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่ามันดูดีขึ้นนะครับผมก็ไม่แน่ใจ มันไม่ได้ต่างจากเดิมมากจนแบบหวือหวานะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาอัปเดตตรงไหนมานะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้บอกเลยนะว่าอัปเดตตรงไหนมาบ้างนะครับ แต่ถึงจะไปอัปเดตมันก็โอเคอยู่แล้วอะท่าทางก็ก็เท่ดีอยู่แล้วนะเพื่อนนี้ท่าใหม่หรือเปล่าไม่เคยเห็นเลย น่าจะใช่นะน่าจะเป็นท่าเดิมนะ โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราลองพวกดาบ ดาบมือเดียวเป็นไง ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ จำได้ว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะเนี่ย โอเคก็ไม่ได้แตกต่างนะครับดาบใหญ่ล่ะ เฮ้ยท่านี้เหมือนเคยมีนะแต่ว่า มันดูแปลกตาไปหรือเปล่าเนี่ย วิ่งก็เหมือนเดิมเลยนะ ฟันม้าตัวเองไม่ได้ด้วยโอเคนะครับ มาเดี๋ยวเราลองไปดูพวกอาวุธยิงบ้างดีกว่าอย่างปืนหรือว่าธนูนะครับ โอเคไปดูกันดีกว่าไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ไปเอาพวกอาวุธยิงมาแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองยิงกันหน่อยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ เท่าที่ผมเห็นก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับเหมือนเดิมเลย มีการดูธนูนะครับเหมือนใน Total War Shogun เลยอันนี้นะครับ โอเคแล้วก็ยืนถือนะครับผม มันจะมีท่าแกว่งแขนด้วยนะแกว่งแขนออกไปนะครับ โอเคประมาณนี้ เออ เดี๋ยวลองดูปืนแบบคาบศิลาดูบ้างนะครับ โอเคถ้าก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับ ลองมาจุกกระสุนสิโอเคอันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ อืมผมว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแต่ว่าผมอาจจะแบบไม่ทันสังเกตในบางทีนะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้อัปเดตเยอะเอออัปเดตนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่มีอะไรเยอะ โอเคไหนลองยิงใหม่ โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปเยี่ยมทหารยาม นี่มีการเอ็นตัวไปเอ็นตัวมานะ ไม่รู้ว่าปกติมันมีหรือเปล่านะครับหรือว่าเพิ่งมีหลังอัปเดตอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูท่าทางตอนนั่งกันบ้าง โอเคนั่งจับปืนจะเป็นแบบนี้นะครับ นั่งจับธนูอันนี้โอเคนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองมาดูท่าทางการตายของทหารบ้างนะครับว่าจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า มานี่พวกเจ้าทั้งหลาย มาเป็นหนูทดลองให้ข้าหน่อยสิ เอาตั้งแถวเข้าตั้งแถวเฮ้ยมีการเดินถอยหลังด้วยเพิ่งเห็น ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้มันเดินถอยหลังแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ามันแปลกไปหรือเปล่านะ จำไม่ได้แล้วนะครับปกติไม่ค่อยเดินถอยหลังเลย โอเคทหารตั้งแถวแล้วนะครับเดี๋ยวลองยิงดูซิเฮ้ยมีกี่คนเนี่ยทำไมมันดูเยอะจังเนี่ยร้อยห้าสิบเก้า โหเราก็มาทั้งร้อยห้าสิบเก้าเลยนะครับ โอ้เข้าไปไม่โดนเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะมีแบบควันสีเหลืองๆด้วยอ่ะ โอเคขอบรรจุกระสุนสักครู่นะครับท่านผู้ชม ยิงไม่โดนเหรอเนี่ย ทักษะการยิงของเรามันอ่อนมากนะครับเออพอดีผมเพิ่งโปรไงอันนี้ไม่ใช่แบบ เล่นเอาไว้อะไรนะครับเออเราโปรเอานะครับโปรเป็นเจ้าเมืองเอา มันทักษะมันก็เลยไม่ได้เก่งนะครับ โปรมันไม่ได้ให้ทักษะมาด้วยไง ต้องยิงแบบใกล้ๆเนี่ยมันจะมีควันสีเหลืองๆออกมาด้วยนะครับ โอเคไหนลองธนู แล้วก็ขอไปท่านผู้ชมเรื่องหนึ่งด้วยแล้วก็คือ ตอนนี้มันเกิดบั๊กนะครับเครื่องผมไม่รู้เป็นอะไรนะ มันบั๊กเลือดไม่ออกนะครับ โอเคท่าทางก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับนอนมันก็แบบหงายหลังไป อะไรธนูผมบั๊กเลย เฮ้ยมันจริงผิดด้านอ่ะ มาเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูดินี่เป็นทะเล มั่วแล้วตอนนี้มามั่วมาแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับที่เปลี่ยนไปอีกก็คือทหารเพิ่มมานะครับผม ปกติมันมีแค่สูงสุดก็นายกองใช่ไหมนายกองเวซุงงินะครับแต่ตอนนี้นี่โอ้โหมีเพิ่มมา มีเพิ่มอันนี้มาด้วย องครักษ์นะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ยอะไรไม่รู้อ่ะดูโหดมากเลย พวกนี้นะครับ และพวกนี้ก็เป็นชุดกล่องใหม่เลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยนะครับของพวกนี้เอาไว้ก่อน นี่ไงครับมีเพิ่มมานะครับ นี่ไงนักธนูระดับสูงเนาะ นี่พวกเวซุงินะครับ นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีไหมนะแต่รู้สึกว่ามันไม่มีนะปกติมันมีแค่ชำนาญศึกถ้าจะไม่ผิดนะครับมีแค่นี้ อันนี้รู้สึกว่าจะเพิ่มมาอีกหรือเปล่าเนี่ย นี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมมั่นใจว่าอันนี้มันเพิ่มมาแน่ๆนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่รู้สึกว่าจะจะเพิ่มมานะจะเป็นตัวที่เพิ่มมานะ โอเคเดี๋ยวเรา ลองดูดาเตะสิดาเตะก็เป็นตัวนี้นะครับที่เพิ่มมา แล้วก็อันนี้ด้วย ปกติผมจำได้ว่ามันจะมีแค่นี้แล้วก็ไปอันนี้นะครับ ใช่ใช่มันสุดแค่นี้นะครับออฟไลน์แล้วก็ ออฟไฟอะไรทุกอย่างเนี่ยแล้วก็เป็นตัวนี้ ฮาตาโมโตะเนาะแต่นี้นะครับมีระดับสูงขึ้นไปอีกเป็นระดับแม่ทัพอะ ปกติก็พลหอกธรรมาศึกนี่มันก็สูงสุดแล้วใช่ไหมนี่ก็มีนักรบหอกดาเตะนะครับคือสูงสุด โอเคนะครับประมาณนี้ ลองไปดูพวกโอดะอะไรพวกนี้ดูสิ โทกุกาวะล่ะอุ้ยอันนี้เท่อะ แต่งตัวเหมือนแบบเหมือนเป็นอะไรโชกุนเองเลยเนี่ย เท่มากเกาะทองนะครับมือปืนเกาะทองด้วย มันทำให้น่าเล่นขึ้นมาเลยเนี่ยอิโต้นะครับ อิโต้ได้ทหารม้ามานะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูพวก โอดะละโอดะผมอยากเห็นมากเลยเนี่ยมีหรือเปล่าเนี่ย ทาเคดะโอเคทาเคดะนี่ครับก็ได้ทหารม้ามานะครับ เราก็ได้พวกนี้มาด้วย โอโจเหรอ อุ้ยนี่เขาทำทุกรู้สึกว่าจะทำทุกแทบจะทุกตระกูลเลยนะครับผมลิ้นพันหมดแล้วตอนนี้ โอเคผมหาโอดะก่อนหาไม่เจอ โอดะโอดะโอดะ นี่ไง พุชโอดะมีพลปืนตัวนี้เข้ามานะครับเป็นพลปืนแบบใหญ่ๆอ่ะ นี่โหดกว่านี้อีกเนี่ย ว้าว โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อกันเลยนะครับ ถ้าอยากดูอีกก็ลองมาเลื่อนดูได้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่หน้าเลือกไอเทมแล้วนะครับอันนี้คือผมใช้โปรดูไอเทมเอานะครับ เออเพื่อความสะดวกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเคยมีไหมนะ มันจะมีของเพิ่มมานะครับเอ้ยอันนี้ผมไม่เคยเห็นอ่ะ นี่ครับเขาจะมีของเพิ่มมานะครับ เนี่ยอย่างหมวกอันเนี้ยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนี่ไง เป็นหมวกแบบ ซามูไรพเนจรหรือเปล่า ดาบอันนี้ผมก็ไปซื้อเล่นมานะครับอันนี้ เหมือนจะไม่เคยเห็นเนาะ เนี่ยอะไรไม่รู้นะครับ มันจะมีของเพิ่มมาด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวเราดูเล่นๆกันอีก ธนูเหรอ ธนูไม่เห็นเลยนะครับน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มมั้ง ปืนอันนี้น่าจะเคยมีอยู่นะ แต่อันนี้อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเคยมีหรือเปล่านะครับบางอันก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน โอเค ไปเดี๋ยวเราไปลองดูพวกชุดเกราะกันบ้างมาพวกชุด นี่ครับอันเนี้ยผมจำได้ว่ามันไม่เคยมีหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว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 อ่ะ เนี่ยอันเนี้ย ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ หรือว่าผมไม่เคยใส่เองก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ไม่เคยเห็นเลยนะ พวกนี้ด้วยนะครับเนี่ย มันแปลกๆไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ แต่เท่ดีนะนี่ครับชุดเท่ดีเหมือนซามูไรระดับกลางเลยอะประมาณนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวดูอีกสักนิด จริงๆมันก็มีของเยอะนะครับที่เพิ่มเข้ามาแต่ผมนี่แบบ คงจะให้ท่านผู้ชมดูทุกชุดทุกอย่างวันนี้ไม่ได้นะ โอ้ เยอะจริงนะครับ เนี่ยพวกนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะถ้าจะไม่ผิดอะพวกติดธงเงี้ยนะ แล้วก็มันจะมีหมอดที่ปรับสมดุลทหารอะไรต่างๆด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาคู่ต่อสู้แล้วก็ลองต่อสู้กันนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่ไงมีมีอันเนี้ยอันเนี้ยถ้าจะไม่ผิดเพิ่มมานะครับโรนิน อันนี้เคยเห็นนะแต่ว่าอันเนี้ยผมไม่เคยเห็นเลย หรือว่ามันมีอยู่แล้วผมก็ขออภัยด้วยนะครับเออเพราะว่าจำไม่ได้จริงๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาคู่ต่อสู้ดีกว่าเราไปลองสู้เล่นๆกันดีกว่า โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็หาคู่ต่อสู้ได้แล้วนะครับ นี่ไงทหารเรานี่ติดธงแทบทุกคนเลยนะถ้าเป็นทหารระดับ ชาวบ้านพวกนี้นะครับติดธงหมดเลย ปกติมันจะไม่ติดทุกคนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พอลงแล้วมันดูมีสีสันขึ้นเยอะเลยนะแนะนำให้ลงเลยนะครับ แล้วก็นี่เป็นดาบที่มากับ mod ด้วยอันนี้ผมไม่เคยเห็นจริงๆนี่ดาบสวยมากเลยท่านผู้ชม ถ้าทำแบบนี้ได้ทุกเล่มนะไม่โคตรโคตรเจ๋งอ่ะดูดิดาบโคตรสวยนะครับ โอ้ยขออภัยนะครับ ตอนนี้ผมตีกับพวกโมกามิ หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ครับ ถ้ามีธงอยู่หลังทุกคนเนี่ยมันจะดูดีมากเลยนะ ขออนุญาตลงแล้วกัน อย่าถอยสิวะเข้าไปเลย มันนัวกันหน่อยไหมพวก อย่าพวกออนฮัท ขาบันทบทฐาน ทางของข้า โหดาบเราดูแบบเป็นดาบมีระดับมากเลยอะแวววาวขนาดนี้ หลบทางให้ข้าหน่อยเจ้าฐานนม อุ้ยล่วงไปแล้ว โอเคนะครับ แล้วพอมีธงติดที่หลังแล้วมันดูน่าเล่นขึ้นจริงๆอ่ะนะผู้ชม นี่อ่ะ อ่ะเรายิงอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ข้าปฏิบท ยา ตุยท้องมัน เอามาซิพวกบ้า เอาแต่ถอยหนีมันไม่ได้อะไร ผมบอกเลยนะครับไอ้หมอดท่าทางเนี่ยผมบอกเลยว่าจำเป็นมาก ถ้าไม่ลงนี่มันจะน่าเบื่อมากเลย แต่พอลงแล้วมันดูมีอะไรให้เล่นเยอะเลยนะครับ ผมแนะนำให้ลงจริงนะหมดสำหรับหมอดท่าทางครับเป็นหมอดที่ผมแนะนำจริง โอเคครับท่าน โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับสนุกกับมอดที่ผมลอง เอ้ย ก็ขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับมอดที่ผมแนะนำให้โหลดนะครับเอ่อทุกมอดก็สนุกจริงๆครับแล้วก็เป็นมอดที่น่าลงจริงๆ แล้วก็ตอนนี้มีมอดใหม่ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะลองแนะนำพรุ่งนี้เลยนะครับจะทำคลิปแนะนำพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับขอให้สนุกกับมอดนะครับ